สวัสดีค่ะ ฟางธนันทรนิรสิงห์ค่ะ รับบทเป็นฝนค่ะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะที่มีความเขาเรียกว่าบอบบางภายนอก แต่ข้างในเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็มีความกล้าหาญชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยค่ะ
ไป ไปก่อน
จริงๆ ตอนแรกอะฟางก็กังวลอยู่มากเลยนะคะ พอรู้ว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ย เรากลัวความระทึกขวัญ การที่ต้องแบบโดนกัดแล้วมีคนตายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเฮ้ยจะไหวไหมอะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบอีกก้าวหนึ่งในเรื่องของการแสดงของเรารวมถึงแบบความท้าทายในการทำงาน เพราะว่าเราก็ทำงานในวงการมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยทำงานที่เป็นแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่โหดเลย ใจดีมากแบบมากๆจนเรารู้สึกว่าโหดกว่านี้ก็ได้นะ บางทีแบบว่าโอเคแล้วเราต้องถามว่าโอเคแล้วจริงเหรอคะถ่ายอีกได้นะคะ เราก็อยากให้เขาได้ footage ที่มันแบบโอเคจริง ๆ แต่พี่เขาบอกโอเค พี่ว่าแบบผ่านแล้วพี่เห็นภาพในหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซีนที่มันมีการต่อสู้ มันมีหินอยู่สองก้อนอย่างเงี้ย แล้วเราต้องกลิ้งใช่ไหมคะ แล้วหัวเราอะไปโขกกับหินที่มันวางอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย แล้วก็โกรธตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่เห็นหินก้อนนั้น หัวก็คือโนหนึ่งจุด แล้วก็แบบสองจุด เนี่ยมันต้องเห็นฉากบู๊ มันต้องออกมาดี ถ้าออกมาไม่ดีแบบว่าถ่ายไม่ดีแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าเรากลิ้งดีมาก ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ฟางก็อยากจะฝากทุกคนมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งงานที่รู้สึกว่าทั้งตัวเราแล้วก็ทีมงานเนี่ยทุ่มเท แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายในฐานะคนไทยเราเองก็อยากจะให้ทุกคนได้มาดู CG ฝีมือคนไทย ซึ่งฟางรู้สึกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นอะไรที่วงการหนังไทยยังไม่มีก็ สนุกด้วยที่สำคัญสนุกด้วยอยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะคะ
ชีวิตนี้มันคือถนนวันเวกระแสเวลาไม่เคยกลับหลัง